แตงโมเป็นผลไม้ที่คนไทยนิยมรับประทานด้วยรสชาติที่หวานฉ่ำชื่นใจ เพิ่มความสดชื่นคลายร้อน และยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ การผลิตแตงโมในปัจจุบัน เกษตรกรมักพบปัญหาโรคและแมลงที่เข้าทำลายผลผลิต ส่งผลให้ปริมาณและคุณภาพของผลผลิตลดลง เกษตรกรสูญเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้น เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมบ้านน้ำโจน อำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ได้รวมกลุ่มกันเพื่อร่วมแก้ปัญหาในการควบคุมศัตรูพืชในแตงโม โดยศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดสุพรรณบุรี ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแนะนำการใช้ชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช ได้แก่ เชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย เชื้อ บี เอส โดยการลงพื้นที่ให้ความรู้การควบคุมศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน ได้แก่ การจัดทำปฏิทินการปลูกแตงโม เพื่อให้เกษตรกรสามารถวางแผนการควบคุมโรคและแมลงตามช่วงเวลาด้วยวิธีการที่เหมาะสม เช่น การใช้วิธีกล การใช้ชีวภัณฑ์ การเลือกใช้สารเคมี รวมถึงถ่ายทอดวิธีการผลิตขยายชีวภัณฑ์
ปักเสร็จปุ๊บวัดยางเลย วัดยางที่ปากเลยนะคะ เวลาปากก็คือใช้แอลกอฮอล์ฉีดมือฉีดทัพพีอะไรให้เรียบร้อยฉีดเชื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะดูดเชื้อมา จะดูดมาหกก็ได้ก็ฉีดได้สองถุงละหกเลยก็ได้นะคะ นะคะลดไฟนะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปในถุงสามซีซีนะคะ
กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมบ้านน้ำโจนได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการควบคุมศัตรูพืชในแปลง ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตลดลง ปริมาณและคุณภาพผลผลิตดีขึ้น เป็นไปตามความต้องการของตลาด
ถือ ยืนตรงไหน ยืนดีๆอะค่ะ